สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew channel ก็จะเอาคลิปวิดีโอเก่าของหนุ่ม Paing Takhon มา rerun ให้แฟนคลับชาวไทยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่หนุ่ม Paing Takhon นั้นได้พูดภาษาไทย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะว่าจะมีความน่ารักแค่ไหนนะคะสำหรับนายแบบหนุ่มเมียนมาที่ฝึกพูดภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ และคอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ Paing Takhon นะครับ ผมรักแฟนคลับ ที่ประเทศไทยทุกคนนะครับ <laughs> I forgot it. ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามผมนะครับ อีกไม่นานผมมีเรื่อง ที่จะต้องไปไทยครับ ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณแฟนๆจากเมืองไทย ทุกๆคนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ Hello everyone, I'm Mola Paing Takhon from Myanmar. I love all people who live in Thailand. Then I would like to respectfully say to thank you for all. I'm gonna visit in Thailand very soon. <laughs> สวัสดีครับ How do you say that? ผมชื่อ Paing Takhon นะครับ ผมรักแฟนคลับ ที่ประเทศไทยทุกคนนะครับ <laughs> I forgot it. ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามผมนะครับ อีกไม่นานผมมีเรื่อง ที่จะต้องไปไทยครับ ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณแฟนๆจากเมืองไทย ทุกๆคนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ